ก็กอดคอกับน้องสามคนแล้วก็ให้ว่าแม่ถิ่มเราไปแล้วนะคะตอนนั้น ก็แฮงรู้สึกว่าตอนนี้เราบ่มีทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ ก็รู้สึกว่าคิดฮอดคือเก่า
สวัสดีครับผมมือนี่อยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือช่อง
สวัสดีค่ะ
PYB Finland Channel นะครับผมมือนี่อยู่กับรายการพิเศษของเฮานะครับผมรายการแสงทองฟินแลนด์นะครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อให้แฟนๆนะครับผมได้รู้ที่มาที่ไปของสมาชิกในวงนะครับผมทำมาตอนนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผม EP แรกเป็นของพึ่งน้อยแสงทอง แล้วก็ของเจมส์จางไปแล้ว แล้วก็ EP ที่2เมนุซี่เนาะ EP ที่ 3 ที่ผ่านมาก็เป็น EP ของแม่ต้อยนะครับผมแม่บ้านประจำใจประจำตัวของวงเรา อันนี้ EP ที่ 4 เป็น EP ของ ปอนของกิฟต์นะครับผมสมาชิกในวงของเรา EP นี้จะทำขึ้นมาเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของสมาชิกในวงของเฮาพี่น้องนะครับผมผู้นี้แบบนี้เด้อตะกี้เฮ็ดหยังมาจังซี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 แฟนคลับจะได้รู้นะครับผมแล้วก็ทำออกไปแฟนคลับชอบมากเรตติ้งดีมาก ถือว่าทุกคนต้องการที่จะรู้ที่มาที่ไปของทุกคนนะครับผมอยู่กับรายการแสงทองฟินแลนด์โอเค เฮาสิมาบอกกันพี่น้องนะครับผมงดดราม่าอันดับแรกต้องงดดราม่าเนาะ
แมนแมน
ขึ้นชื่อว่ารายการแสงทองฟินแลนด์จัดทำเพื่อให้แฟนๆได้รู้ที่มาที่ไปของชีวิตเนาะ
งดดราม่าก่อน
พูดถึงมากเสียงสิไม่ต้องดราม่านะถ้าใครดราม่าเชิญนะครับผมที่ไหนมีโควิดเชิญไปตรงนั้นเลยนะครับผมไปเลยนะครับผมเราไม่รับบุคคลที่ดราม่าเราดูคลิปเพื่อความ เพราะว่าอะไรเราติดตามวงแพรวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติดตามแสงทองฟินแลนด์เพราะเรารักทุกคนนะครับผมแล้วก็เราต้องการรู้ที่มาที่ไปเนาะ เราไม่ต้องการดราม่าเพราะว่าเราทำเพื่อความบันเทิง
ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ
นะฮะ ใช่เพื่อความบันเทิงโอเค เริ่มเลยเป็นไผมาจากใดเป็นลูกเต้าเล่าก่อผู้ใดไผเด้าดากไผออกมาเว้าให้แฟนคลับฟังแน่จ้า
ค่ะโอเคก่อนอื่นก็เป็นน้องปอนก่อนนะคะสวัสดีค่ะน้องปอนนะคะพี่น้องกะปอนเป็นคนขอนแก่นนะคะพี่น้องมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นคน อำเภอสีชมพูนะคะตำบลสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องอยู่บ้านสีชมพูเลยนะคะก็เป็นคนที่ว่า
อยู่บ้านสีชมพู
แมนบ้าน
หน้าคือบ่ชมพูป่ะนี่คือไปทางเขียวๆ
อ๋อเป็นว่า
กันแล้วหนึ่งกันแล้วหนึ่ง
ล่าสุดเปิดรายการกะแกงกันแล้วพี่น้องเออเป็นคนอำเภอสีชมพูขอนแก่นค่ะพี่น้องต่อไปกิฟค่ะ
แต่
สวัสดีค่ะน้องกิฟนะคะเรากิฟก็เป็นคนชัยภูมินะคะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินั่นแหละค่ะก็ตำบลบ้านเป้าปัญญานางนะคะพี่น้องเนาะอยู่ติดชุมแพ
ค่ะ
ทั้งสองคน ทำเป็นอะไรอยู่ในวงนี้ เป็นยัง
ปอนที่แรกมาแรกๆก็เป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์ปีแรกได้ประมาณจากเดือน2-3 เดือนกับความหัวหน้าเป็นตลกก็ได้เป็นทั้งแดนเซอร์เป็นตลกด้วยนะคะ
โอ้โหถือว่าเก่งและจองหองมากนะมาอยู่
แมน
ขอเลย
เพิ่งมาอยู่แบบพ่อหยองขอเป็นตลกเลย
แมน
เพราะว่าเจ้าของมากอยู่แล้วชอบอยู่แล้ว
แมนแมนค่ะ
อันนี้ก็เป็นแดนเซอร์กัน
อ่าจะเป็นแดนเซอร์กันค่ะ
ต่อกันว่าสองคนนี้เคยออกรายการมาหลายรายการแล้วซึ่งทุกคนอาจจะรู้มาบ้างแต่บางคนก็ยังไม่รู้เพราะรายการนี้เราจะเจาะชัดลึกกว่าหลายรายการเพราะนี่รายการเป็นรายการของวงเราเนาะ
ค่ะ แมน
ค่ะ
ก็คือมาเป็นแดนเซอร์ทั้งสอง
แม่นค่ะ
เป็นหยังคือได้มาอยู่วงนี้ถามเนี่ย
เพราะว่า
เอาคำตอบจริงๆ
ก็อยากมาอยู่หมอลำหลายวงแฮงแต่ว่าก็บ่มีโอกาสที่จะได้มาเลยเขาอยู่อันนี้อาก็ติดต่อให้ก็เลยว่าโอเคเอาเฮ็ดงานอยู่นี่มันบ่นี่ปานใดเราก็เลยอยากมาอยู่นี่อยากมาอยู่เพราะว่าอาอุ้ยหมอลำแพรวพราวบ่อีหลีบ่อาเพิ่นรับอีหลีบ่เด้ ดีใจเด้อุ้ยได้ไปอีหลีก็ได้มาอยู่อีหลี
เป็นวงแรกบอที่ได้มาอยู่วงนี้หรือแต่ก่อนอันนี้อยู่วงอื่นอยู่
บ่ค่ะ อยู่วงอื่นอยู่มีวงอื่นอ้ยู่
โอ อันนี้ดิ
คือกันตะกี้อยู่นำหมอลำหมู่อยู่กับหมอลำหมู่ลำเรื่องต่อก่อน
อืม
ก็สิที่แรกบ่ได้ว่าสิมาอยู่นี่เลยเดะ เป็นย้อนกิฟกิฟอย่างมากเพราะว่ากิฟจะเป็นคนแบบมักเต้นทางสายหมอลำซิ่งอยู่แล้วนำหมอลำ นำบ้านจั่งซี้น่ะ
เอ้า รู้จักกันมาก่อนที่จะอยู่นี่ที่นี่เหรอ
รู้จักกันมา
แม่น
อ๋
ก่อน
พี่มันก็บ่รู้หรอบ่นี่
อ ฉันบรู้ได้นี่
เอาบ่ แสดงว่าหลายๆคนก็บ่รู้
ไม่รู้หรือว่ามาชอบกันในวงอ๋
อืม
อ่า
ไม่รู้จักกันมาก่อนปอนก็อยู่นำหมอลำหมู่หลายๆคณะ
อ
ที่แรกก็ช่วงพักงานไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพซี้ล่ะไปเฮ็ดงานบัดทีนี้กิฟ ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าติดต่อรับสมัครแดนเซอร์หัวหน้าทักมากิฟก็ว่าอยากมา
อืม อืม
แต่อันนี้บ่ได้อยากไปเดะทำใจอยู่มื้อสองมื้อสิไปดีบ่วะสิไปดีบ่
อืม
ก็เลยแบบเออแล้วแต่ตามใจกิฟก็เลยนำกิฟมา
ย้อนบุญ
มาอยู่วงนี้ย้อนว่า
แม่น
เมียพามา
แม่น
แฟนพามาอยู่ที่นี่ใช้คำว่าแฟนก็ได้เมียก็เมียดีกว่า
แม่น อืม
เมียแล้วเนาะแต่งงานกันแล้ว
อุ้ยเหรอโอ้แต่งงานแล้วเหรอฉันก็อยู่นี่มา <laughs> อิจฉาเขาได้แต่งงานกันแน่นอนฉันมาท่านได้แต่งเลย
แต่งงานแล้ว
อืม
เศร้าใจเด้ฝากถึงเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้
ไป เออ
ก็คือว่ามาอยู่นี่เพราะว่าแฟนพาอยากมาอยู่ก็เลยมาอยู่
แม่น
แล้วเป็นยังขึ้นเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันก่อนอันนี้บอก
แม่นค่ะ
แม่นก่อนอันนี้
โดนไป
เป็นปีเลยค่ะหมั่นกันก่อนแล้วจังค่อยได้มา
ปี หนึ่ง
อ๋อเหรอโอ้
อยู่นี่แม่นค่ะ
หมายถึงว่าก่อนจะมาอยู่นี้ก็พ่อแม่ก็รับทราบแล้ว
รับทราบแล้ว
รับทราบ
โอ้ไปเจออยู่ไสทำนี่ไปพ่ออยู่ไส
ค่ะ หมอลำหมู่ค่ะ
พอกันอยู่นำหมอลำ
เอาเธอไปเบิ่งหมอลำเตะเรื่องยังไง
ไปอยู่หมอลำหมู่คือกัน
อ๋ออยู่วงเดียวกันเหรอ
แม่นค่ะไปพ้อ
แม่น
อ๋อ
รุ่นพี่บ่แรกเอิ้นรุ่นพี่
อืม
พี่ปอนมาซ้อมเต้นให้หนูแหน่ว่ะ
เตะ
แม่นก็ประมาณนั้นค่ะ
เธอไก่ออยเนาะ
บ่ได้ออยเลย
เตะ
อยู่ซื่อ
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะว่ารุ่นพี่
ตอนแรกไม่คิดอะไร ไผจีบไผก่อน
ไปจีบไผก่อนเป็นบอกปอนเป็นคนจีบกิฟก่อนนะคะคือแบบว่า นั่นคือ
เอาหนูถ้ามาผู้ชายมันหมดลูกเธอก็ไปจีบผู้หญิง
ไม่ก็คือเจอผู้ชายแล้วมันอกหักไงอกหักบ่อยก็เลยแบบว่าคือ
เจ้
เท่ากับบ่ได้คิดว่าจะมักผู้หญิงเลยเด้
เออเออ
ไม่คิดว่าจะชอบผู้หญิงเลยนะคะก็เลยแบบว่าลองเอาลองเบิ่งจังซี้นะก็คือแบบมันปิ๊งอยู่แล้วไงมันแบบ
อืม อืม
เออก็เลยลองดู
ใส่ความงามของผู้หญิงคนนี้อยู่หมองใดถามแน่อยู่หมองใด
คือนางเป็นคนแบบว่าจั่งใดล่ะเป็นคนแบบ ตาฮักอยู่เรื่อยเงียบๆนักตาฮักแฮงจั่งซี้นะ
เอาดีๆเด้อ
อืม
ก็นางแบบน่ารัก
บอกดีๆเด้อ
ก็คือแบบเวลาการงานนางก็จะจริงจังนิดนึงนิดหน่อยเวลาไปซ้อมเต้นจั่งซี้คือบอกท่าใดนางก็ได้เลยได้แบบปุ๊บปั๊บจั่งซี้นะ
อืม อืม อ่า ฉันถามว่าตรงไหนเป็นสิ่งที่น่ารักเธอตอบอะไรเนี่ย
ตรงสิ่งที่
ในคนคนนี้เธอชอบตรงไหน
มองใดมองมองใดกับเขา
เห็นแล้วปิ๊งเลยตรงไหน
ก็นิสัยของนางแหม
อ๋อนิสัยจากภายในชอบจากภายในน่ารักจากภายใน
แม่นบ่นิสัยแม่นภายใน แม่น
น่ารักจากภายใน เป็นแล้วทุกคนรู้นะว่าตรงนี้สองคนนี้เป็นแฟนกันเนาะอย่างที่ทุกคนรู้สองคนนี้เป็นแฟนกัน ถามได้ว่า จุดเริ่มต้นเฮ็ด YouTube นี่เอาจริงๆแล้ว คือได้เฮ็ด YouTube
ที่แรกบ่ได้เฮ็ดเดะช่วง จะไปรายการอะไรล่ะรายการอิหยังนะ
หัวหน้าเป็นพ่อหัวหน้าแพรพราวนะคะอันนี้ก็ขั้นบ่เลยหัวหน้าก็
แม่นเขาบ่ได้หัวหน้ากะ
ถือว่าจะบ่มี YouTube เลยก็ขอขอบคุณหัวหน้านะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ขอบคุณพยาบาลพอที่ผลักดันนะคะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ แต่งงาน มาสองเทียสองเทียเด้
อืม
พอรอบแรกนี่แต่งอยู่บ้านหัวหน้าทีมงาน
แต่งอยู่บ้าน
อ่ะพวกซูก็ได้แต่งหลายเทื่อแท้
บ่ได้ไป เอาอีหลี รอบแรกหัวหน้าบ่ได้ไปรอบสองก็เลยหัวหน้าก็เลยว่าเออ
อ๋อ
จะทำให้
ฉันจำได้อยู่
เออ
นั่นแหละ
ที่ว่าอันพวกเธอกลับบ้านไปแต่งงานกันน่ะแม่นบ่
เออนั่นแหละ
แม่นั่นแหละ
เออ
เอออันนั้นเธอมันอยู่นี่แล้วตัวน่ะ
อืมมาอยู่แล้ว
แม่นมาอยู่แล้วมาอยู่นี่แล้วแล้วก็เลยว่าหัวหน้าว่าจะจัดให้รอบสองกลับไปถ่ายรูปถ่ายพรีเวดดิ้งเลย
เป็นแบบฉลองฉลอง
ฉันก็ไปมื้อนั้นฉันก็ไปเบิ่งพวกเธอแต่งตัวคือกันฉันไปอยู่
อืม <laughs>
ไปมากันไปแล้วก็หลังจากนั้น
เออ
อืม
ก็ดังมาอีกรอบนึงเลย
อืม
แม่นกระดังมาอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าแต่งงานรอบแรกก็ดังแล้วอันนี้ก็ดังขึ้นอีกดังกว่าเก่าอีกหัวหน้าก็เลยว่างั้นพวกเธอทำ
อืม
YouTube เลยหัวหน้าบอก
แม่น
อืม
ทำเลยบังคับเลยกะระหว่างเดินทางไปถ่ายรายการคู่ไหนเชยเลยหรือว่าคู่เฟคู่แฟนเนาะอีกรายการ
คู่เฟนคู่แฟน เออ
อืม
นั่นนะคะ กะเฮ็ดทั้งหมดเลยตึมตึมตึม
เฮ็ดถึงโหลดไปเลยช่วงนั้นกำลังเดินทางไปแลกกันหัวหน้าก็เลยบอกลองเปิดถามกิน
แล้วหัวหน้าก็แชร์ลงให้ก็ยาวมาทุกวันนี้
แมนก็เลยยาวทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อทำ YouTube เพราะว่าหัวหน้าแนะนำ
แม่นค่ะ
บอกให้ทำ
แมน
เอออยากให้ได้เนาะก็คือว่า ตอนนี้ก็ในเงินเดือนจาก YouTube ประจำแล้ว
ก็ได้ประจำ
แม่นค่ะ
ถือว่าโอเคเลย
ค่ะก็ถือว่าโอเคโอเค
โอเคค่ะโอเค
อย่าง
ค่ะ
มี YouTube ห้องก็อุ่นใจ
ดีมากเลยค่ะ
อุ่นใจ
มี YouTube แล้วก็อุ่นใจนะว่าเออ YouTube ห้องแบบเออแมนเฮางานเรามีเฮาก็ยังมีสำรองจากนี้อีกนิดนึงแม่นบ่ล่ะถึงมันจะบ่หลายมากมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
แมน
แม่นค่ะแม่น
ค่ะ
อุ่นใจนิดนึงแม่นบ่ดีบ่ที่ว่าเอา
แมน
YouTube ดีไม่เอา
ดีดีมากค่ะ
ดีค่ะจากแต่กี้บ่
อืม
บ่มีอย่างเลย
มีแม้แต่เงินจากบาทเดียวที่จะกินข้าวก็ยังบ่มีก็
อืม
ถือว่ายากพี่น้อง
ยาก
กว่าจะมีได้
แล้วพอมาอยู่ตอนนี้มาอยู่หลายหลายหลายปีแล้วเนาะ ก็หลายหลายปีหลายเดือนแล้วนะ
2-3 ปีแล้ว
ผ่านอย่างมาหลายหลายแล้วมีความรู้สึกไงกับแพรวพราวแสงทองพยาบาลพี่แรกมีความรู้สึกไงกับเออบุคคลสองคนนี้ที่แบบว่าเออเขาเป็นผู้นำวงแล้วก็ นี่แหละเป็นผู้ชี้ชะตาในการดำเนินวงอะรู้สึกยังไงกับสองคนนี้
ก็รู้สึกฮัก
ให้บอกแบบว่าฉันไม่ได้อยู่หมองนี่เด้อ
เออก็รู้สึกฮักฮักทั้งสองคือฮักทั้งเป็นพี่ทั้งเป็นแม่แล้วก็แบบทั้งเป็นแม่เป็นพี่ให้ทุกคนพร้อมจะปลอบใจเวลาลูกน้องขาดหายขาดอิหยังเพิ่นก็หาให้จั่งซี้นะ
โอเค
อืม
หาแบบ จั่งใดล่ะลูกน้องขาดอิหยังตกบกพร่องอิหยังเลาก็หามาให้จั่งซี้นะเช่นเงินสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือช่วงนั้นยังบ่มี YouTube คือเงินขาดมากแล้วก็งานก็ช่วงแบบ ห่างๆแหน่เนาะปีนั้นที่เข้ามาก็ห่างๆ
อืม
ก็ตั้งแต่ปีแรกเลยมาฮอดงานมาฮอดไอ้บ้านพักก็บ่มีเงินกินหัวหน้าก็
ก็เลยว่า อืม
อืม
แชทมาปึ๊บมีเงินกินไหมหนูแล้วก็
อืมมีเงินไหมมี
อื
ให้เบิกก่อน
เงินใช้บ่พี่จะให้เบิกก่อนเด้อซี้นะ
ม อื
สำหรับกิ
นั่นล่ะ
ม
ฟก็คิดว่า
ดีแรง
วงเราก็คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าก็อยู่นี่มาโดนอาศัยมาโดนก็รู้จักนิสัยของแต่ละบุคคลนะคะหัวหน้านี่หนูก็ส่ำว่าเป็นแม่ปีใหม่หรืออิหยังใดๆพู้นน่ะ <laughs> ข้อยก็ เอาอิหยังไปไหว้
ดอกไม้ไปไหว้ไปกราบ
ผู้ใหญ่บ้านนี่
อืม
จั่งซี้นะ
ก็ส่ำพี่ชายเลยเพราะว่าเป็นพี่ของวงเลยเพราะว่านี่เลยเนาะ
แม่น
แล้วได้ยินข่าวว่าชีวิตของกิฟเนี่ยนะแบบเคยลำบากมาก่อนซึ่งพ่อแม่กะ คือไม่สมบูรณ์เนาะพูดง่ายว่าชีวิตไม่สมบูรณ์แล้วก็มีน้องด้วยใช่ไหม
แม่นค่ะมีน้องกับมีอ้าย
มีน้องพร้อมแล้วชีวิตแบบกว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ได้กว่าจะมาแบบเออโอเคแล้วทุกมื้อนี้ฉันบ่ได้แบบว่าหนักหน่วงมากขนาดใดเล่าให้ฟังได้ว่าชีวิตแบบ
ตอนนั้นบ่ตอนนั้น พ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่ป.4 ค่ะตอนนั้นหนูอยู่ป.4 ก็ประมาณ7-8 ปีคืนหลังหรือ9 ปีคืนหลังนะคะ
อือฮึ
ตั้งแต่นั้นก็อยู่กับปู่กับย่ามาแต่โดนแล้วแหละ หลังจากพ่อแม่เลิกกันน้องก็ต้องมาอยู่นำเราก็ต้องอยู่นำย่านำหยังเราก็ต้องเบิ่งน้องพร้อมซี้นะ แล้วก็ <laughs> ด้วยความที่เราบ่มีพ่อกับแม่อยู่นำกัน ก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะคะแล้วก็ ในหลายๆเรื่องก็ มันต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะคันบ่ซั้นเราก็จะบ่ได้มีกินไปโรงเรียนพี่น้องบ่มีเงินไปยืมครู ปู่กับย่าก็บ่ได้มีฐานะดีอิหยังเพราะว่าเป็นเอื้อยหมู่แล้ว น้องก็ต้องเรียนหนังสือคือกันน้องก็ต้องไปโรงเรียนคือกันเจ้าของเป็นเอื้อยหมู่
อืม
ก็เงินก็มีอยู่แต่ว่ามันบางมื้อเนาะบางมื้อก็บ่มีในการจะ กินข้าวกินหยังเพราะโรงเรียนเขาบ่ได้เลี้ยงมัธยมอะผู้ใหญ่บ้าน
อืม
บ่ได้เลี้ยงข้าวเราก็ไปยืมครูก็ ครูก็ดีนำเราหมู่ก็ดีนำเรายืมหมู่ยืมหยังจนมื้อหนึ่งตัดสินใจว่า เออคันในเมื่อเป็นจั่งซี้เราก็บ่เรียนซะให้น้องเรียนซะก็ ทั้งพ่อก็ติดเหล้าช่วงนั้นติดเหล้าแรง
อืม
พ่อไปเมาอยู่ทางอื่นก็ไปนำพ่อกลับมาบ้านแล้วก็
พ่อติดเหล้า อืม อืม
คิดว่าเจ้าของบ่มีเงินเรียนก็ออกมาหาเงินซะหลังจากนั้นก็คือดิ้นรนอย่างเต็มที่หาเงินโดยการเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็คือบ่ได้ขอเงินครอบครัวเลยหลังจากออกโรงเรียน
อืม
ก็มีเอาให้บ้างถึงแม้จะน้อยจะหยัง แล้วมีมื้อหนึ่ง หนูเลยตัดสินใจโทรหาแม่บังเกิดเกล้าของหนูที่ เลิกกับพ่อแยกทางกับพ่อโดยที่แบบ ไปบ่บอกนะคะ ไปบ่บอกก็คือ หนีเนาะหนีไปเลยแล้วก็
อืม
บ่ยอมติดต่อกลับคืนมาหนีแบบบ่บอกก็กอดคอพ่อกับน้องสามคนแล้วก็ไห้ว่า แม่ถิ้มเราไปแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ประมาณนี้แล้วก็ พยายามติดต่อหาแม่ แม่บล็อกเบอร์ ป้าบล็อกเบอร์โทรหาติดต่อตอนนั้นพ่อยังบ่เสีย ก็โทรหาก็บ่รับก็ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่แล้วบัดทีนี้ พอพ่อเสียปุ๊บ ก็แฮ่งรู้สึกว่า ตอนนี้เราบ่มีทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ ก็รู้สึกว่าคิดฮอดคือเก่า
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะบ่ได้แบบมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคือคนอื่น แต่ก็ยังดีที่เรามาพ้อแบบหัวหน้าที่ดีกับเราขนาดนี้ ทำให้จากเราที่บ่มีอิหยังเลยถือว่ามาในอีกขั้นหนึ่งที่ถือว่า ดี ดีเลยทีเดียวแล้วมีคนรู้จักเราหลายขนาดนี้นะคะ ก็หลายเรื่องหลายราวที่ต้องแบบ อันนี้มา ที่มันต้องดิ้นรนมาด้วยตัวเองถึงแม้ว่า มันจะบ่ได้อิหยังมากมายแต่มันก็เป็นความภูมิใจของเราที่เราสามารถเลี้ยงเจ้าของได้
อืม
ค่ะ
ก็เป็น คือว่า สิ่งที่เราเจอมามันเป็นภูมิคุ้มกันให้เราแข็งแรงเข้มแข็งใช่ไหมพอแม่เฮาบ่มีเนาะ
แม่นค่ะแม่น
มันให้เห็นให้เฮาอยากได้ดีมากพูดถึงว่าคนเรานี่ ยิ่งเฮาแบบด้อยพัฒนาบอเราแบบเราเห็นคนรอบข้างมองเราอยู่ว่าครอบครัวเราแบบยากจนนะหรือแบบเลยแบบขาดบกพร่องตรงนี้เฮาอยากเห็นคนเห็นว่าเฮาเฮ็ดได้จังซี่บ่
แม่น
แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าคู่มือนี้เฮาเฮ็ดได้แล้วถึงแม้จะไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนคนอื่นแต่ว่าเราอยู่ที่ลำแข้งของตัวเองมันภูมิใจเนาะแม่นบ่
แม่น ถูกดูถูกมากมายว่า
อืม
อีผิดเพศอี บ่มีปัญญาหาผัวไปเอากะเทยถูกหนักคำที่แบบ มันอันนี้แรงอะผู้ใหญ่บ้าน
อืมแต่เราก็ไม่ได้ใช้คำคนนั้นมาบั่นทอนจิตใจเรา
เราเป็น
ใส่คำคนมากผลักดันเฮาวันหนึ่งฉันจะทำไม่ได้
แม่นค่ะถูกต้อง
ฉันนั่นแหละ ก็ยังที่เห็นก็ยังเห็นเดี๋ยวเจ้าของเห็นไม่หอดคู่มือนี้แล้วเนาะ รู้สึกภูมิใจบ่
ดีขึ้น ภูมิใจขึ้นค่ะครอบครัวก็รู้สึกว่าครอบครัวดีขึ้นเพราะว่าครอบครัวส่วนมากจะแตกแยกหมดเลยในครอบครัว
อืม แล้วตอนนี้เป็นไงทางบ้านเป็นไงบ้างตอนนี้ทางบ้านเป็นไงบ้างโอเคหรือยัง
เหลือแต่ปู่กับตา ก็ โอเคอยู่ค่ะ
ยัง อืม
แต่ว่าก็
ตอนนี้ทางบ้านมีใครเนี่ยที่ต้องแบบดูแล
มีปู่มีย่าแล้วก็มีหลานๆซึ่งแบบ
ช่วยเหลือ ปู่ย่ามีลูกบ่
มีค่ะก็มีพ่อหนูมีอาแล้วก็อาอีกคนหนึ่ง
อืม เพราะพ่อก็เสียไปแล้ว
ตอนนี้ แม่นค่ะพ่อเสียไปแล้วปู่ก็ไปนั่งกอดรูปพ่อไห้ซุมื้อเพราะว่า
อืม
พ่อหนูเป็นคนที่แบบเฮ็ดงานบ่ปากถึงแม้ว่าจะกินเหล้าก็ช่างถ้าเลาบ่กินเหล้าก็คือ
ทุกวันนี้ใครเป็นคนทุกวันนี้ใครเป็นคนส่งเสีย
อีเห็นเลาดี
ปู่ย่าแล้วก็น้องอะไรเงี้ยเยอะๆนะใครเป็นคนจุนเจือช่วยกัน
อันนี้ก็ปู่กับย่าก็เฮ็ดงานพร้อมแล้วก็อาซอยอาหาอิหยังซอยอาก็เลี้ยงหนูก็ส่งให้แหน่ถึงแม้ว่ามันจะบ่หลายแต่ก็ภูมิใจอยู่เดะเนาะ เพราะว่าเราก็ยังอายุแค่นี้อะ18 19ปี
แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นแม่ว่า
บ่ค่ะติดต่อไปแล้วแต่ว่าเขาก็บล็อกเบอร์บล็อกหยัง
ไม่เป็นไรเนาะ พอเป็นอย่างเนาะกะถือว่า เพื่อนไหนชีวิตเฮามาแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปโกรธไปเกลียดคนให้กำเนิดเราหรอก
บ่เคยเกลียดค่ะ
คือก็คือว่าเพื่อนไหนลมหายใจเข้ามาแล้ว พ่อแม่ให้ลมหายใจเข้ามาแล้วเพื่อนจะเป็นซีดีชั่วเพื่อนก็คือพ่อแม่เฮาเนาะ เฮากับ สร้างเอา ได้เราได้ลมหายใจมาแล้วปุ๊บสิ่งที่เหลือคือเราก็ดำเนินการต่อ คอยก็คือกันคนหนึ่งที่ไม่มีพ่อแม่เหมือนกันนี่ก็คือไม่เคยคิดอย่างนั้นก็จะคิดตลอดว่า เพื่อนให้ลมหายใจเข้ามาแล้ว
แม่น
เฮาบ่ต้องไปอหย่างต่อมากไม่
บ่เคยคิดว่าจะชังแม่ถ้าแม่กลับมามาหามาหยังก็ยินดีที่จะหาแม่คือเก่า
อืม อืม
บ่เคยว่าจะเกลียดจะชังแม่แค่อยากโทรไปถามว่าเป็นจั่งใดสบายดีบ่คิดฮอดลูกบ่คือบ่ติดต่อหาลูกแหน่เป็นจั่งใดบ่ได้จะเข้าไปวุ่นวายกับครอบครัวใหม่ของแม่
นี่คือสิ่งที่เฮาอยากรู้แค่นั้นเฮาบ่ต้องไปการบ่ต้องการเงินทรัพย์สินเงินทองอย่างเขาดอกแต่ว่าเราก็แค่อยากรู้ว่าความเป็นอยู่ของแม่เราเป็นยังไงเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
เนาะนี่ล่ะกะ จังซี่ล่ะชีวิตคนเฮามันก็จังซี่ล่ะพี่น้อง อยากเว้าอิหยังถึงพ่อบ่วันนี้พ่อเพิ่นไป สบายแล้ว
ก็อยากบอกพ่อว่า
คันเพิ่นฟังอยู่
บ่ต้องเป็นห่วงน้องน้องนี่กิ๊บจะเบิ่งเองกิ๊บจะดูแลเองกิ๊บจะผลักดันให้เรียนให้จบให้เป็นหมอตามที่พ่อต้องการให้ได้ แล้วก็ ปู่ย่าบ่ต้องเป็นห่วงจะดูแลเองถึงแม้ว่าจะบ่เก่งส่ำใดก็จะลบคำดูถูกที่เขาเคยดูถูกเราให้ได้พ่อบ่ต้องห่วง
ก็ถือว่าเก่งมากเนาะถือว่าเก่งมากที่สู้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็แข็งแกร่งแล้วแบบคนเบื้องหลังก็รอดูความสำเร็จของเราอยู่ถึงแม้เราจะไม่แบบ อะไรเวอร์เวอร์แต่เราถึงแค่นี้เราก็โอเคแล้วเก่งถือว่าเก่งนะพี่น้องอายุเท่าไหร่นะ
18 ปีค่ะ
18 ปี18 ปีโอ้ถือว่าเก่งสุดๆแล้วสุดยอดแล้วนะครับผมกะ มีช่อง Facebook YouTube อะไรให้แฟนคลับติดตามบ้าง
อันนี้ก็ตอนนี้กำลังจะทำช่อง YouTube น้องกิฟ Channel นะคะก็บ่รู้ว่าจะชื่ออิหยังเนาะ
ได้ยินข่าวว่าจะมีช่องใหม่ด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ซ่องหยัง
ยังไม่ได้ชื่อเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หัวหน้าตั้งชื่อให้นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยบอก
โอเค
ติดตามเนาะเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ก็มีช่องปอนกิฟ Channel นะคะแล้วก็
กิฟ Channel
มีช่องของน้อง
ช่องพออีกเป็น ปอนนี่ Channel นะคะ
ค่ะ
เฮ็ดออกมาอีก
แมน
แล้วก็ Facebook กิฟบ้านะคะแต่ว่าไม่ได้บ้านะคะ <laughs> ค่ะ
แต่นึกว่าตั้งตามชื่อของเจ้าของ
แม่ตามแบบอันนี้ซื้อๆไม่ได้บ้า
บ่ได้บ้าแต่บอกเต็มมาได้เนาะเต็มอยู่เนาะ
เตรียมอยู่
เต็ม
ล้นเลยนะคะ
นายกเป็นจังไดแน่
ยาเกี่ยวคุยวัดอยู่
<laughs> โอเคแล้วมีโครงการอนาคตอยากมีครอบครัวแบบใด
ก็ วางแผนไว้ว่า
มีลูกไหมจ้าอยากมีลูกไหมจ้า
ลูกอยากมีแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีได้บ่เพราะว่า
แม่นเพอปกติกินยาคุมคือสเปิร์มฮอร์โมนมันไม่เหมือนผู้ชายปกติ
บ่กินยาคุม
อืม
มันก็จะมียากแน่จังซี้นะเพราะว่าก็คือเรากินยาคุมมาแต่น้อยแหมพี่น้องคือสเปิร์มอะไรมันก็จะแบบบ่สมบูรณ์
เออ ฉันอยากหัวกันล่ะ
จริงๆมันบ่
ก็ต้อง
มันเจอ
สมบูรณ์
รอเบิ่ง
อีปอนไปอย่างนั้นวันบ่เปิ่มบ่เปิ่มมันกับโผล่มาเป็นคนคือเก่าหันล่ะ
จะก็อยากถ้าสมมุติว่าอนาคตบ่มีลูกอีหลีก็จะไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดอันให้หมอเฮ็ดให้ว่า
อืม
ก็
เฮ็ดให้มีให้ได้นะ
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีแต่วันหนึ่งที่เราพร้อมใช่ไหม
แล้วก็วางแผน ใช่ค่ะวางแผนคือ
แม่น
ขั้นตอนแรกเราจะซื้อทองแล้วก็ตอนนี้ก็ไปซื้อมาแล้วนะคะเริ่มซื้อมาเริ่มมาใส่แล้วนะ <laughs> มันเป็นความภูมิใจแล้วก็จะเริ่มเก็บเงินซื้อรถออก
ซื้อมาแล้ว เริ่มสะสมทีละน้อยไปเรื่อย
อ่า
รถใหญ่แล้วก็ซื้อที่ดินทำบ้านแล้วก็ส่งครอบครัวเลี้ยงน้องเลี้ยงหยัง
อืม อืม
ๆแม่น
ให้แบบเบิดหนี้เบิดสิน
นี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้ก่อนที่จะมีลูก
ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีนะทุกอย่างต้องพร้อมการที่มีคนคนหนึ่งก่อนเกิดมาเป็นคนนี่ไม่แม่นเรื่องง่ายเด้ ตั้งแต่เกิดมาแล้วนี่ นั่นแหละเงินมันต้องคือทุกอย่างไม่ใช่แค่เงินทุกอย่างที่ต้องพร้อมนั่นแหละอย่างที่เห็นเนาะนั่นแหละ
แม่น
จะบ่ให้ลูกเราเป็นคือเราแบบโดนคือเราสินะ
อืม
อยากให้ลูกได้ดี
ก็ โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับผมสำหรับรายการ แสงทองฟินแลนด์รายการพิเศษ EP ที่4นะครับผมซึ่งต่อจากของแม่ต้อยวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามวงของเรานะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนต่อไปจะเป็นใครรอดูรอติดตามมา ไผสิมาออกรายการมือนี่กะได้เบาเร็วเป็นเนี่ย ประสบการณ์ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง
หนักค่ะหนักอยู่แต่ว่าก็จะเฮ็ดให้มันดีที่สุดแล้วก็จะ บ่ลืมบุญคุณคนที่อันนี้เราเนาะ
แม่น
เราเอาอดีต ที่เลวร้ายมาทำให้เราเข้มแข็งทุกวันนี้เราไม่เอาอดีตที่เลวร้ายมาทำให้เราท้อเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสู้ๆพี่น้องนะครับผมขอให้สองคนนี้รักกันนานๆแล้วก็สู้ๆนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PYB Finland Channel หรือช่อง PYB Finland นะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ค่ะ